การสำรวจเส้นทางการฝึกการขนส่งทางน้ำภายในแผ่นดินและยุทธวิธี ประจำปีงบประมาณ 2568 ของกองเรือเล็กกรมการขนส่งทหารเรือจำนวน 2 เส้นทาง โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ เส้นทางที่ 1 จากกองเรือเล็กกรมการขนส่งทหารเรือ แม่น้ำเจ้าพระยา เกาะเกร็ด วัดศาลาแดงเหนือ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ระยะทางประมาณ 50 กิโลเมตร โดยใช้เรือเวรด่วนทางธุรการ คสทร 1127 มีความกว้าง 2 เมตร 25 เซนติเมตร ความยาว 22 เมตร ความสูงจากแนวน้ำถึงหลังคา 2 เมตร 40 เซนติเมตร กินน้ำลึก 1 เมตร 50 เซนติเมตร มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ เส้นทางกองเรือเล็กกรมการขนส่งทหารเรือ แม่น้ำเจ้าพระยา สะพานกรุงธน ระยะทางประมาณ 4 กิโลเมตร ความกว้างของแม่น้ำเจ้าพระยาประมาณ 200 เมตร การจราจรทางน้ำค่อนข้างหนาแน่น แต่สามารถทำการฝึกในหัวข้อ สถานีเรือ การนำเรือและถือท้าย การเดินเรือตามพระราชบัญญัติป้องกันเรือโดนกัน พระราชบัญญัติเดินเรือในน่านน้ำไทย การใช้ธงสัญญาณสองมือได้ เส้นทางสะพานกรุงธน เกาะเกร็ด ระยะทางประมาณ 16 กิโลเมตร ความกว้างของแม่น้ำเจ้าพระยาประมาณ 300 เมตร การจราจรทางน้ำไม่หนาแน่น แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณหน้าวัดแก้วฟ้าจุฬามณีกับรัฐสภา พบการก่อสร้างต่อหม้อสะพานอยู่กลางแม่น้ำ ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวัง แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณหน้ากระทรวงพาณิชย์ ตรงข้ามวัดแดงธรรมชาติ มีความกว้างประมาณ 400 เมตร การสัญจรของเรือมีน้อย เหมาะกับฝึกแปรรูปขบวนทางยุทธวิธี สถานีช่วยคนตกน้ำจากเรือใหญ่ สถานีบรรทุกและขนถ่าย เส้นทางเกาะเกร็ดวัดศาลาแดงเหนือ ระยะทางประมาณ 30 กิโลเมตร ความกว้างของแม่น้ำเจ้าพระยาประมาณ 300 เมตร สองข้างแม่น้ำบริเวณหน้าวัดกู้ พบการปลูกผักบุ้งตามริมตลิ่งบ้างเป็นระยะ การเดินเรือฝึกไม่มีผลกระทบกับประชาชน พบการลากจูงเรือของเอกชนเป็นระยะระยะ บริเวณแม่น้ำหน้าวัดถั่วทองจนถึงวัดปทุมทอง แม่น้ำมีความกว้างประมาณ 400 เมตร ริมฝั่งแม่น้ำไม่มีสิ่งปลูกสร้าง เหมาะกับการฝึกหัวข้อหลบภัยทางอากาศ ฝึกแปรรูปขบวนทางยุทธวิธี สถานีช่วยคนตกน้ำจากเรือใหญ่ สถานีบรรทุกและขนถ่าย กองเรือเล็กกรมการขนส่งทหารเรือ แม่น้ำเจ้าพระยา เกาะเกร็ด วัดศาลาแดงเหนือ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ระยะทางประมาณ 50 กิโลเมตร ใช้ความเร็ว 5 นอตสำหรับการฝึก ใช้ระยะเวลาการเดินเรือฝึกประมาณ 5 ชั่วโมง เหมาะสมกับการฝึกในครั้งนี้ เส้นทางที่ 2 จากกองเรือเล็กกรมการขนส่งทหารเรือ แม่น้ำเจ้าพระยา คลองบางกอกใหญ่ คลองบางขุนศรี คลองชักพระ คลองบางกอกน้อย คลองอ้อมนนท์ เกาะเกร็ด วัดศาลาแดงเหนือ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ระยะทางประมาณ 72 กิโลเมตร โดยเรือใช้สอยขสทร 201 มีความกว้าง 2 เมตร 85 เซนติเมตร ความยาว 13 เมตร 55 เซนติเมตร ความสูงจากแนวน้ำถึงหลังคา 2 เมตร 70 เซนติเมตร กินน้ำลึก 70 เซนติเมตร พร้อมเรือท้องแบน มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ เส้นทางกองเรือเล็กกรมการขนส่งทหารเรือ แม่น้ำเจ้าพระยา ประตูน้ำคลองบางกอกใหญ่ ระยะทาง 3 กิโลเมตร ความลึกหน้าประตูน้ำคลองบางกอกใหญ่ 4 เมตร ความกว้างของประตูน้ำกว้าง 10 เมตร ยาว 60 เมตร ประตูน้ำใช้เวลาเปิดปิด 20 นาที ประตูน้ำคลองบางกอกใหญ่ ปากคลองภาษีเจริญ ระยะทาง 4 กิโลเมตร คลองบางกอกใหญ่มีความกว้างโดยประมาณ 40 เมตร น้ำลึก 3 เมตร สองฝั่งมีเขื่อนกันน้ำ มีการสัญจรของเรือท่องเที่ยว ปากคลองภาษีเจริญวัดคูหาสวรรค์ ระยะทาง 1.5 กิโลเมตร คลองมีความกว้างโดยประมาณ 10 เมตร ความลึกอยู่ประมาณ 2.5 เมตร ผ่านแหล่งท่องเที่ยว บ้านศิลปิน ชุมชนตลาดคลองบางหลวง ก่อนถึงวัดคูหาสวรรค์ผ่านสะพานมีความสูงประมาณ 2.7 เมตร ต้องใช้ความระมัดระวัง สองฝั่งคลองมีบ้านเรือนของชุมชนบางช่วงไม่มีเขื่อนกั้น การสัญจรช่วงชุมชนตลาดคลองบางหลวง มีเรือท่องเที่ยวหนาแน่น ต้องระมัดระวังใช้ความเร็วต่ำ วัดคูหาสวรรค์สี่แยกคลองมอน ระยะทาง 1.5 กิโลเมตร คลองมีความกว้างโดยประมาณ 10 เมตร ความลึกอยู่ประมาณ 2.5 เมตร บริเวณแยกคลองมอน มีการสัญจรของเรือท่องเที่ยวหนาแน่น ส่วนใหญ่เรือท่องเที่ยวมาจากคลองมอน เลี้ยวซ้ายไปชุมชนตลาดคลองบางหลวง วัดปากน้ำ ตลาดพลู บางส่วนเรือท่องเที่ยวตรงมาจากคลองบางขุนศรี บริเวณดังกล่าวจึงต้องใช้ความเร็วต่ำและให้สัญญาณกัน สี่แยกคลองมอน ตลาดน้ำตลิ่งชัน ระยะทาง 4 กิโลเมตร คลองมีความกว้างโดยประมาณ 10-20 เมตร ความลึกอยู่ประมาณ 3 เมตร สองฝั่งคลองมีบ้านเรือนชุมชนอาศัยอยู่บ้าง แต่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่สวน มีเรือท่องเที่ยวสัญจรอยู่บ้างแต่น้อย ตลาดน้ำตลิ่งชัน แยกคลองบางกอกน้อย ระยะทาง 1.5 กิโลเมตร คลองมีความกว้างโดยประมาณ 20 เมตร ความลึกอยู่ประมาณ 3 เมตร ผ่านประตูน้ำคลองชักพระ ความกว้างของประตูน้ำ 10 เมตร ยาว 30 เมตร ประตูน้ำใช้เวลาเปิดปิด 20 นาที สองฝั่งคลองมีบ้านเรือนชุมชนอาศัยอยู่บ้าง แต่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่สวน มีเรือท่องเที่ยวสัญจรอยู่บ้าง ตลาดน้ำตลิ่งชันเปิดเฉพาะเสาร์และอาทิตย์ ตลอดเส้นทางคลองบางกอกใหญ่ คลองบางขุนศรี คลองชักพระ พบการก่อสร้างระบบระบายน้ำเป็นระยะระยะ บางช่วงของคลองที่แคบต้องใช้ความระมัดระวัง แยกคลองบางกอกน้อย วัดชลอ ระยะทาง 3.5 กิโลเมตร คลองมีความกว้างโดยประมาณ 40 เมตร ความลึกอยู่ประมาณ 4 เมตร ผ่านแยกคลองมหาสวัสดิ์ คลองวัดสัก บริเวณสองฝั่งคลองมีบ้านเรือนชุมชนอาศัยอยู่บ้าง แต่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ว่างเปล่า มีเรือท่องเที่ยวสัญจรอยู่บ้าง ไม่มีเขื่อนกันน้ำตามริมตลิ่ง วัดชลอ คลองอ้อมนนท์ เทศบาลบางม่วง ตลาดบางใหญ่เก่า ระยะทาง 9 กิโลเมตร คลองมีความกว้างโดยประมาณ 20-30 เมตร ความลึกอยู่ประมาณ 2.5 เมตร ตลอดสองฝั่งคลองพบชุมชนบ้านเรือนริมตลิ่ง วัด ร้านอาหาร โฮมสเตย์ ยังพบการใช้เรือของประชาชนบ้างเป็นระยะ การเดินเรือต้องใช้ความเร็วไม่เกิน 5 นอต เพื่อป้องกันคลื่นท้ายเรือทำความเสียหายให้กับบ้านเรือนของประชาชน สะพานข้ามคลองบริเวณเทศบาลบางม่วง ตลาดบางใหญ่เก่า มีความสูงประมาณ 2.7 เมตร ต้องใช้ความระมัดระวัง แยกคลองบางใหญ่ เทศบาลบางม่วง ประตูน้ำคลองอ้อมนนท์ระยะทาง 9 กิโลเมตร คลองมีความกว้างโดยประมาณ 30 เมตร ความลึกอยู่ประมาณ 2.5 เมตร ตลอดสองฝั่งคลอง พบชุมชนบ้านเรือนริมตลิ่ง วัด ร้านอาหาร โฮมสเตย์ ยังพบการใช้เรือของประชาชน พร้อมทั้งยังพบการใช้วิถีชีวิตแบบชาวริมคลองบ้างเป็นระยะระยะ การเดินเรือต้องใช้ความเร็วไม่เกิน 5 นอต เพื่อป้องกันคลื่นท้ายเรือทำความเสียหายให้กับบ้านเรือนประชาชนตลอดริมฝั่ง ประตูน้ำคลองอ้อมนนท์มีความกว้าง 10 เมตร ความยาวประมาณ 15 เมตร ประตูน้ำใช้เวลาเปิดปิดประมาณ 20 นาที ออกจากประตูน้ำคลองอ้อมนนท์เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา เลี้ยวซ้าย เดินทางขึ้นเหนือไปเกาะเกร็ด ไปวัดศาลาแดงเหนือประมาณ 35 กิโลเมตร ลักษณะเส้นทางเป็นเช่นเดียวกับเส้นทางที่ 1 เส้นทางที่ 2 จากกองเรือเล็กกรมการขนส่งทหารเรือ แม่น้ำเจ้าพระยา คลองบางกอกใหญ่ คลองบางขุนศรี คลองชักพระ คลองบางกอกน้อย คลองอ้อมนนท์ เกาะเกร็ด วัดศาลาแดงเหนือ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ระยะทางประมาณ 72 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง 8 ชั่วโมง ไม่เหมาะกับการเป็นเส้นทางฝึกในครั้งนี้ เพราะขนาดของลำคลองบางช่วงแคบ มีชุมชนของประชาชนอาศัยอยู่ค่อนข้างหนาแน่น ไม่สามารถทำการฝึกได้ แต่สามารถใช้เป็นเส้นทางการลำเลียงยุทโธปกรณ์ขนาดเล็ก เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจพบของข้าศึกได้ จากการพิจารณาของกองเรือเล็กกรมการขนส่งทหารเรือ เส้นทางที่ 1 กองเรือเล็กกรมการขนส่งทหารเรือ แม่น้ำเจ้าพระยา เกาะเกร็ด วัดศาลาแดงเหนือ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ระยะทางประมาณ 50 กิโลเมตร ใช้ความเร็ว 5 นอตสำหรับการฝึก ใช้ระยะเวลาการเดินเรือฝึกประมาณ 5 ชั่วโมง สามารถทำการฝึกได้ครบทุกหัวข้อตามที่กำหนด จึงมีความเหมาะสมกับการฝึกในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง